สวัสดีนะครับ เพื่อนสมาชิกนะครับที่กำลังรับชมนะครับ ช่องเกษตรแนวใหม่ไร่บัณฑูรนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะพามาเบิ่งนะครับ วิธีการล่อรากไทรนะครับ หรือว่าตอนรากไทรนะครับ เพราะว่าเพื่อนสมาชิกท่านหนึ่งนะครับ ได้สอบถามมาว่า วิธีการล่อรากไทรหรือว่าตอนรากไทรเนี่ยมีวิธีการจั่งใดนะครับ สำหรับอุปกรณ์ก็บ่ได้มีอย่างไรนะครับก็มีแค่นี้ครับ เป็นขุยมะพร้าวนะครับ ใส่ถุงนะครับ ขนาดถุงที่ผมเลือกเป็น 3 นิ้วครึ่งคูณ 6 นิ้วนะครับ เพื่อนๆถ้าอยากได้ถุงใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับบ่มีปัญหานะครับที่ต่อไปก็เป็น cable tie นะครับ อีกตัวหนึงก็คือกรรไกรนะครับ สำหรับขุยมะพร้าวนะครับเฮาก็ใส่แล้วก็ เทน้ำ ที่แช่ขุยออกนะครับเพราะมันมาดนะครับกำตอนน้ำบ่ หยดมากเกินไปนะครับ ส่วนต้นไทรที่ผมไปตอนหรือว่าไปล่อรากจริงๆแล้วเป็นต้นไทรย่อยนะครับ ที่มีขนาดใหญ่กว่านี้นะครับ แต่ช่วงนี้บ่ได้มีเวลาไปนะครับ เพราะว่าติด ทำผักม่วงนอกฤดูนะครับ ช่วงนี้ติดใส่ปุ๋ยนะครับ ก็เลย อาศัยนะครับต้นไทรช้อนเงินช้อนทองนะครับต้นอยู่หน้าบ้านพอดีนะครับ จะได้ ตอนให้เพื่อนสมาชิกได้เบิ่งนะครับ จริงแล้วไอ้ ตุ่ม3ตุ่มเนี่ยผมตอนไว้แล้วแต่ว่าบ่มีเวลาตัด ออกไปชำนะครับรากก็เดินแล้วนะ รากก็เดินแล้วถุงนี้ก็เดินแล้วนะครับ แต่ว่า ปล่อยไว้นานเกินไปนะครับทำให้ แห้งนะครับทำให้แห้ง นะเวลาไปชำก็จะติดยากนิดนึงนะครับ อันนี้ก็ นะรากเดินบ้างแล้วนะครับ นี่นะรากเขาปล่อยทิ้งไว้นานเกินไปก็จะ ขุยมะพร้าวก็จะแห้งนะครับ เวลาไปปลูกก็ ติดยากนะครับ วันนี้ก็จะ ตัด รากนี่นะครับรากไทรรากนี่นะฮะ เพื่อเป็นการ ล่อรากนะครับ เป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆได้เบิ่งนะครับ เวลาเข้าไปล่อรากจริงเขาก็บ่ได้เฮ็ดหยังหลายนะครับเขาก็แค่ตัด นะตัดตรงรากนะไทรที่ย่อยลงมาจากต้นนะครับ ตัดเสร็จแล้วเขาก็แค่เอาคัตเติ้ลบัดนะครับ จุ่มน้ำยาเร่งรากนะครับป้ายตรงบริเวณนี้นะครับ ส่วนน้ำยาเร่งรากเนี่ยผมได้ทำไว้คลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ สำหรับถุงที่มา ใส่ในการอัดขุยมะพร้าวเขาก็บ่ต้องเจาะบ่ต้องหยังนะครับก็แค่ ยัดเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ ยัดเข้าไปก็ประมาณเกือบก้นถุงนะครับ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ คุณแอนก็ใส่ สายรัดนะครับ รัดไว้เลยนะครับ สายรัดนี่ก็สะดวกกว่าเชือกฟางสะดวกกว่าหนังยางนะครับ เพราะว่า จะแน่นนะครับ แล้วก็รวดเร็วนำนะครับ รัดแน่นเลยนะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ปล่อยทิ้งไว้ประมาณ 15-16 มื้อนะครับเราก็สามารถ ตัดลงไปชำได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นการ ล่อรากหรือว่าตอนรากไทรแบบง่ายนะครับ ที่ผม ใส่นะครับ เดี๋ยวถ่ายคลิปนะครับ เป็นวิดีโอที่ผมถ่ายไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้เบิ่งนะครับ รากไทรที่ผมไปตอนไว้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ สำหรับการติดตามแล้วก็การรับชมนะครับ ถ้ามีปัญหา บ่เข้าใจอิหยังก็สามารถกดคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะครับ โอเค คลิปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีครับ